สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อิน เชน Chanel สวัสดียามมื้อแลงเด้อจ้า ค่ำๆจักหน่อยมื้อเนี่ยจ้า มื้อนี้สิมีแนวทาง บนตัวเดียวมาฝากเด้อจ้าเด้อ บนตัวเดียวเข้ามาหลายงวดแล้วจ้า บนตัวเดียวของอาจารย์ศรัทธางวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเพิ่นนี่เข้ามาหลายงวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดแล้วจ้า เดี๋ยวสิไล่ฟังได้จ้าเด้อ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดให้สามออกหกศูนย์สาม สิบหกมีนาหกเจ็ดให้สองออกหกสองหก หนึ่งเมษาหกเจ็ดให้แปดออกสี่แปดหนึ่ง สิบหกเมษาหกเจ็ดให้เก้าออกห้าเก้าแปด หกเอ้ยสองพฤษภาหกเจ็ดให้หกออกหนึ่งหนึ่งหก สิบหกพฤษภาหกเจ็ดให้เก้าออกหกเก้าศูนย์ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วจ้า วันนี้ให้หนึ่ง หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดให้เจ็ด เจ็ดมีผู้ใดมักไผชอบบ่จ้า พิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้เด้อจ้าเด้อ บ่มักก็ผ่านเด้อจ้าเด้อ งวดนี้ได้เจ็ดหาตัวเด่นมาใส่เด้อจ้าเด้อ เจ็ดบนตัวเดียวจ้า แคปภาพไปเลยจ้า เจ็ดบนตัวเดียว ถ้างวดนี้เข้า งวดหน้าสิลงอีกจ้า พิจารณาเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะเนาะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาล แนวเราก็บ่รู้เนาะว่าเลขสิออกตัวใด แต่เอาแนวทางมาให้เบิ่งจ้า เป็นแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อ แล้วก็มีอีกสำนักหนึ่งจ้า เลขมือทองหวยซองนะคะ หวยซองของอาจารย์มือทองนี่ก็เข้าดีกันเด้อจ้า พอๆกับอาจารย์ศรัทธานี่ล่ะจ้า อันนี้ก็บนตัวเดียวคือกันจ้า อันนี้ก็แคปภาพไว้ก่อนเด้อจ้า อาจารย์ศรัทธา จ้า อีกสำนักหนึ่งก็ เลขมือทองจ้า หวยซอง ของอาจารย์มือทองนี่ก็เข้าดีกันเด้อค่ะ สถิติก็เข้ามาหกงวด เดี๋ยวแอดสิไล่ฟังเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวได้จ้าเด้อ ปรับมุมกล้องก่อนจ้า สิบหกมีนาหกเจ็ดให้หกออกหกสองหก หนึ่งเมษาหกเจ็ดให้สี่ออกสี่หนึ่งแปด สิบหกเมษาหกเจ็ดให้แปดออกห้าเก้าแปด สองพฤษภาหกเจ็ดให้หกออกหนึ่งหนึ่งหก สิบหกพฤษภาหกเจ็ดให้ศูนย์ ออก หกเก้าศูนย์ แม่นคักเนาะจ้าเนาะแม่นอีหลีอะแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วจ้า งวดนี้เพิ่นก็ให้มา หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดให้ห้ารอผลจ้า มาถึงเฮาแล้วมันสิออกบ่จ้า ลองเบิ่งเนาะจ้าเนาะ เลขมือทองให้ห้าบนตัวเดียว อาจารย์ศรัทธาก็ให้บนตัวเดียวคือกันจ้า มีผู้ใดมีเลขในใจก็มาจับใส่กันได้เด้อจ้าเด้อ เลขอะ เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่เข้าเนาะมันเดินดีมาหลายงวดแล้ว อาจารย์มือทองนี่ก็ เข้ามาทุกงวดเลยค่ะมีแต่เลขบน อาจารย์ศรัทธานี่ก็ เลขตัวเดียวแต่ว่า เลขเพิ่นบ่คือกันเนาะจ้าเนาะจับชนกันได้เลยเด้อจ้า อาจารย์ศรัทธาให้เจ็ด เลขมือทองหวยซองให้ห้า ไออาจารย์ศรัทธางวดที่แล้วเพิ่นให้เก้า อาจารย์มือทองงวดที่แล้วเพิ่นให้ศูนย์ก็ออกเก้าศูนย์ มันก็ เบิ่งแล้วก็จับชนกันได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่างวดสองพฤษภา อาจารย์ศรัทธาให้หกอาจารย์มือทองให้หก หกมันชนกันนะจ้ะ มันก็เลยหาตัวเด่นมาจับใส่
เดินงอตัวอย่างนี้
งวดนี้ก็ อาจารย์ศรัทธาให้เจ็ด อาจารย์มือ อาจารย์มือทองให้ห้า
ที่หน้างานเยอะนะพี่
เดินงอตัวอย่างนี้
ได้ไหม
มันบ่ชนกันนะจ้ะ
กินยาแก้ปวดก็หาย
บ่แน่เด้เนาะบ่แน่จับชนกันได้เด้นะจ้ะเนาะ
ตั้งแต่ไปไหน
แคปหน้าจอไว้เด้อจ้าแคปหน้าจอไว้ ถ้าเฮามีโชคร่วมกัน ถ้ามันเข้าอีหลีแอดสิเอามาลงอีกเด้อจ้าเด้องวดหน้าเด้อ แต่ถ้าบ่ทันได้มั่นใจก็เบิ่งไว้ก่อนเด้อจ้าเด้องวดเนี่ยเด้อ แนวเลขน่ะ มันก็มีเข้ามีหลุดคือว่าล่ะเนาะเดินยาวแล้ว แคปหน้าจอเด้อจ้า แคปหน้าจอเอา พิจารณาเบิ่งจ้า งวดนี้ก็ให้ห้าบน
เออ เอ่อทำอะไรเกี่ยวกับได้นะ
สุดท้ายนี้ ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
วันนั้น วันนั้นที่ให้เบอร์มาก็อยากจะ